หม้อเดือดแล้วค่ะ วันนี้แม่อ้อยมาทำแกงส้มกันนะคะ อันนี้จะเป็นหัวไชเท้าที่แม่อ้อยต้มเคี่ยวไว้นะคะ แกงส้มอันดับแรกเราก็ต้องใส่ตัวนี้ค่ะพริกแกงนะคะ วันนี้จะเป็นแกงส้มดอกแคนะคะ ใส่พริกแกงลงไปก่อนค่ะ วันนี้แม่อ้อยแกงหม้อใหญ่นะคะ พริกแกงจัดไป3 ขีดค่ะ เป็นพริกแกงส้มพริกสดนะคะ เพิ่มความเข้มข้นนะคะ ด้วยตัวนี้ค่ะปลากระป๋องนะคะแม่อ้อยใช้2กระป๋องค่ะ คนให้เนื้อปลาแล้วก็พริกแกงแตกนะคะ ทีนี้เราจะตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ กะปิกุ้งนะคะ แม่อ้อยใส่ไป2ช้อนค่ะ นี่แม่อ้อยจะปรุงน้ำแกง อันนี้แม่อ้อยจะปรุงทุกอย่างลงไปเลยนะคะ แล้วก็รอหม้อเดือดนะคะ น้ำตาลมะพร้าว จัดไป3ช้อนนะคะ เสร็จเพิ่มความแซ่บนัวด้วยตัวนี้ค่ะผงปรุงรส1ช้อนชา ตามด้วยน้ำปลานะคะ ทีนี้เราจะมาเพิ่มความเปรี้ยวด้วยตัวนี้ค่ะ น้ำมะขามเปียกนะคะ อ่อนเปรี้ยวค่ะ รสชาติเราสามารถปรุงได้ตามชอบใจเลยนะคะ ชอบรสไหนก็ปรุงกันได้เลยค่ะ โอเค รสชาติโอเคแล้วค่ะ ทีนี้เราจะตั้งหม้อให้เขาเดือดนะคะ แล้วค่อยมาใส่ดอกแครแล้วก็กุ้งกันค่ะ ทำกันง่ายๆสไตล์เราเอง นี่หอมไป10บ้านเลยค่ะ ทีนี้เรานำกุ้งลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จตามด้วยดอกแคร เนี่ยเท่านี้เองก็ได้กินละ แกงง่ายๆสไตล์เราเองค่ะ นี่นะคะ ดูนะคะ เช่นเคยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขานะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ